Ksisters LittleChef
สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้เป็น LittleChef
สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็น LittleChef มีวันนี้ทำคุกกี้ช็อกโกแลตข้าว มีเป็นข้าวโพด แป้งสาลีน้ำตาลทรายแดงผงโกโก้ เกลือ เนย กลิ่นวานิลา
ไข่ ซอสซิป
แค่นี้
ซอสซิป
เดี๋ยวอะไร
ถั่วสับ
เราเริ่ม subscribe กดไลค์กดแชร์กันเลยกิ๊ก เราเริ่มเลยค่ะเย้ เราแบบสวัสดีแม่ข้าวโพด โกโก้ ให้เข้ากันค่ะ ดีเลย รับรองแสดงเกลือให้เนียนค่ะ ใส่ไข่กับเจียววันนี้เรากินข้าวกันกับ เจือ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  ใส่ส่วนผสมแป้งลงไป ที่ข้าวเดือดจับ ค่ะ รีแป้งระหว่างขนาดรองอบสองแผ่นให้หนาหนึ่งส่วนสี่นิ้วค่ะ ให้หนึ่งส่วนสี่นิ้วแบบนี้แล้วค่ะ ให้ดูเย็นหนึ่งชั่วโมงให้เซ็ตตัวค่ะ ลาลาลาจะจัด ใช้พิมพ์มาจากเป็นรูปค้างคาวค่ะ วันที่เหลือเอาไปเรียนมาอีกครั้งค่ะ ฮัลโหลและเพจสิบเซนสิบนาทีค่ะ ไปกันค่ะ แค่นี้ถือว่า
เข้า Airfryer
ร้อยหกสิบเซลเซียสเจ็ดนาทีค่ะ ทีนี้เอาเข้า
พักให้เย็น
มันโอเคนะคะจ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 ะดูปัจครับ ละลายช็อกโกแลตชิพในไมโครเวฟให้ดีค่ะจุ๊บ จุ่มทาช็อกโกแลตที่คุกกี้ส่วนปีกค่ะ โรยถั่วสับบนช็อกโกแลตค่ะ อร่อยมากเลย
ดัมมี่
ฮา ปี
ฮัลโหล
ฮาโลวีนเย้ กินสิ
ว่าครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย.